ครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะอาจารย์ชีวิตเนาะในวิชาเรื่อง นิวเมติกนะครับและไฮดรอลิกนะเดี๋ยวนี้เรามาดูนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรนะ หน่วยที่3นะครับลิ้นทิศทางนะควบคุมด้วยกลไก และด้วยไฟฟ้านะครับเนาะก็ ของเรายังไม่มีไฟฟ้าเนาะก็เป็นดูไปกลไกไปก่อนเราไปดู ต่อนะ ครับจุดมุ่งหมายของหน่วยเรียนนะ อธิบายสาระสำคัญประจำหน่วยได้นะครับเนาะ อธิบายสัญลักษณ์และลักษณะ ลิ้นนิวเมติกกับลิ้น ไฮดรอลิกได้นะครับ 3 อธิบายส่วนประกอบและการทำงานของลิ้นทิศทางได้นะ 4 อธิบายประเภทลิ้นนะครับ และทิศทางของนิวเมติกได้เนาะ 5 อธิบายลิ้นทิศทางควบคุมด้วยไฟฟ้าได้นะครับ 6 นะทดสอบใบงานหน่วยที่3ได้นะครับ 7 นะเพื่อให้มีเจตคติดีในการสืบเสาะหาความรู้เกี่ยวกับการทำงานของระบบนิวเมติกและไฮดรอลิกและมีกิจนิสัย ในการทำงานด้วยความรอบคอบและปลอดภัยนะครับ นี่เป็นเครื่องอัดชิ้นงานนะก็ใช้ระบบนิวเมติกนะครับก็วงจรนิวเมติกนะก็มี วาล์ว3/2 1ตัวนะครับแล้วก็มี กระบอกสูบ ทางเดียวเนาะแล้วกลับด้วยสปริงนะครับตามรูปเลยเนาะ นี่เป็นสัญลักษณ์ของลิ้นนะครับเนาะก็ดูกันเอา ตามนี้เลยว่ารูปไหนเป็นอะไรแบบไหนนะครับ นี่ก็เป็นการอ่านความหมายของลิ้นทิศทาง นะว่าแบบไหนเป็นแบบไหนนะครับ ดูตามรูปนี้ได้เลย ประเภทของลิ้นทิศทางนะลิ้นทิศทางนะครับแบบนั่งบาร์นะแบบ ลูกสูบเลื่อนนะแบบด้ามโยก นะครับ นี่เป็นรูอุปกรณ์นิวเมติกและประเภทของการควบคุมด้วยมือนะครับหรือเท้าเนาะ ตามรูปเลยนะครับ ส่วนประกอบลิ้นทิศทางและหลักการทำงานเนาะ นะครับ1ส่วนประกอบของลิ้นทิศทางแบบ2/2นะครับ มีอะไรบ้างเนาะตัวลิ้นเสื้อลิ้นร่องแหวนนะมีปุ่มกดนะ ลิ้นบัง2นะครับลิ้นบังคับต่อเนื่อง นะตำแหน่งพักบังคับต่อเนื่องนะใส่ลักเป็นแบบนี้นะครับ เนาะ ลิ้นทิศทางแบบนั่งบาร์นะ สัญลักษณ์ A นะครับ ตามนี้เลยนะครับ P ลมเข้าเนาะ A ลมออกนะครับนะ มีลักษณะของการยังไม่ทำงานหรือการทำงานนะครับ ดูตามนี้เลย ลิ้นทิศทางแบบแผ่นนะครับ 1 ลิ้นทิศทาง ลิ้นทางแบบ 1 ลิ้นทางแบบ3/2นะครับ 2 ตำแหน่งปกติเนาะ 3 ตำแหน่งทำงานนะ ลิ้นทิศทางนะครับควบคุมด้วยปุ่มกดนะ 1 ตำแหน่งปกตินะ 2 ตำแหน่งทำงานนะ 3 วงจรใช้ลิ้นทิศทาง4/2แบบปกติปิดนะครับเนาะ มีข้อสังเกตด้วยนะครับ ลิ้นทิศทางแบบนี้นะเปิดไม่เกยกันเนาะ ลิ้นทิศทางด้วยลมอัดนะครับ ก็มีทิศทางของลมบอกนะสีฟ้าๆนะครับ ลิ้นทิศทางควบคุมด้วยลูกกลิ้งนะ นะลิ้นทิศทางควบคุมด้วยลูกกลิ้งนะครับ ก็เป็นแบบนี้เนาะสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นลิ้นทิศทางแบบลูกสูบเลื่อนควบคุมด้วยลมอัดนะ 1ตำแหน่งลมควบคุมรู Y นะครับ สัญลักษณ์นะ AB YZ นะครับ S RP นะ 2ตำแหน่งควบคุม ตำแหน่งลมควบคุมเข้ารู Z นะครับ นี่ ลิ้นทิศทางแบบแผ่นเลื่อนนะครับควบคุมด้วยลมอัดนะ1ตำแหน่งลมควบคุมเข้ารู Y นะครับ2ตำแหน่งลมควบคุมเข้ารู Z นะ นี่เป็นสัญลักษณ์นะการเลื่อนลิ้นใช้แม่เหล็กไฟฟ้าพื้นฐานนะสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะครับ เปรียบเทียบสัญลักษณ์อุปกรณ์นิวแมติกและไฟฟ้านะ อุปกรณ์นิวแมติกนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้านะ นะครับลิ้นทิศทาง3/2แบบเลื่อนด้วยลูกกลิ้งปกติปิด แบบปกติเปิดเนาะ อีกอันนึงเป็น limit switch นะครับ นะครับด้านล่างก็เป็นลิ้นทิศทาง3/2เนาะแบบเลื่อนด้วยลูกกลิ้งปกติปิดนะแล้วก็ limit switch แบบปกติปิดนะต่อวงจร นะครับ ลิ้นทิศทาง3/2นะใช้แม่เหล็กไฟฟ้านะครับตำแหน่งยังไม่ทำงานกับตำแหน่งทำงานเนาะ ในลิ้นทิศทาง4/2ใช้แม่เหล็กไฟฟ้าและลิ้นช่วยนะครับก็1นะตำแหน่งยังไม่ทำงานและ2ตำแหน่งทำงานนะครับ ต่อไปก็เป็นใบงานนะครับเนาะท้ายบทที่3นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ กิจกรรมที่3เนาะอันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า มันต้องใช้ในการปฏิบัติ นะ มีต่ออีกนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่3อีกนะครับเนาะ กิจกรรมที่3ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ นะก็จบไปแล้วนะสำหรับหน่วยที่ 3 นะครับ